สวัสดีจ้าหนูเก๋ บุญธิดาเด้อค่ะ มื้อนี้หนูกะสิพามาตึกแหยกสะดุ้งคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มาหือหือค่ะเหือบักหลายนึงถึงมาสวยพร้อมเกือบสิเที่ยงแล้วค่ะยังบ่ทันได้หืออยู่น่าจะได้ตึกช่วงบ่ายพุ่นละหนูคิดว่าเพราะว่าหือหลายมากเลยพุ่นน่ะ เฮากะสิกัดจากฝั่งทางนี้ค่ะไล่มาตรงนี้เลยค่ะเนี่ยเหอะหลายๆเนี่ยค่ะตรงนี้เลย จนมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวตอนหือเหอะหนูกะสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะตอนนี้เฮากะทำการหาหม่อง กัดดางเนาะค่ะ หลังจากหันเฮากะไล่ปลาค่ะสิไล่ปลาจากฝั่งทางนี้ เพื่อให้มาเขาดางฝั่งทางนี้เนาะค่ะฝั่งทางพุ่นก็กัดดางไว้แล้วค่ะ กัดไว้ไกลเติบอยู่ค่ะเพราะว่าคนมาตึกหลายมื้อนี้ หมองเหอะตรงนี้ล่ะเหอะหกๆนี่ล่ะค่ะตอนนี้ก็กำลังไล่ปลาค่ะ ไล่ปลาออกจากพุ่มไม้นี่ เพื่อให้เขามาในด่างของเฮาที่กัดไว้ค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้สิมาฮอดด่างแล้ว ตอนนี้ก็หื้อขึ้นได้เล็กน้อยแล้วค่ะ คนต้องหลายนะคะต้องหื้อซอยกันหลายๆคนมันจังสิแล้วเร็ว เพราะว่าหญ้ามันรกแห้งค่ะทั้งหญ้าทั้งงาใหม่เนาะ ฟังทางพุ่นกะ ถ้าฟังทางพุ่นก็อีกผู้หนึ่งค่ะฟันกอไผ่ ส่วนฟังทางนี้ก็สี่คนค่ะนี่ยังมาบ่เบิดเด้อยังมีอีกอยู่ค่ะ
<laughs> ปลายังล่ะ ปลาขาว นั่นดี ได้แล้ว เอาพ่อใหญ่จานเอา <laughs> เราจะเอาเราจะเอาปลาคอใหญ่ เอาแล้ว
ว้าหัวแหลม
<laughs>
เอาคือเขา
ตัวแรกตัวแรก
นี่
ถ้าปลาดุกว่าเท่านี้ ยังอีกตัวหนึ่ง
ปลาดุกบ่เห็นจักอยู่ไส
ฮันเดฮันเด
นี่ตัวปลาดุกก็ได้
บาทเดียว เกือบแล้วเนาะเกือบได้ฮื้อแล้ว
โอ้ยคงได้ซูนบ่แห้งแล้วบ่ได้ว่าสิฮื้อมาง่ายเด้
<laughs> อืม มันคือพญายจานตี
นี่จานมื้อวานนี่โอ้ยเห็นปลาซูนปลาไม่แห้งเฮาย่างเข้าไปข้าวเดียวนึงมึงปล่อยปลาบ่เพราะว่า
รอบนี้หนูอาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า หนูก็อยากตึกสะดุ้ง ส่วนมือกล้องหนูก็อยากหว่านแห แต่ว่าม่วนอยู่ค่ะมื้อนี้ก็ได้คนมันหลาย ปลาขาวก็บ่บ่ปานใดค่ะแต่ว่าก็ถืออยู่เทื่อละโตสองโตเดี๋ยวถ้ามีช็อตเด็ดใดๆเดี๋ยวหนูสิมาถ่ายให้เบิ่งกันเด้อค่ะตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งแล้วจ้ะเฮาก็สิเอาปลาไปปิ้งกินข้าวเนาะข้าวเที่ยงได้เนี่ย นี่กำลังเลือกโตปลา งามอยู่เด้ค่ะ เสียดายมื้อนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปห่วงตึกสะดุ้ง <laughs> มือกล้องก็ห่วงตึกแห ได้หลายอยู่เด้ เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่งตอน ตอนแลงค่ะ บัดสิเมือ ตอนนี้กำลังเลือกปลาไปปิ้ง
มาได้อครับพี่น้องกินข้าว ปิ้งปลา ปลาขาวสะดุ้งครับนี่ โตงามอยู่ ซุมหาปลาก็ยังหว่านแหอยู่ ผมหนาวแล้วขึ้นแล้วโอ้ยหนาวคัก ปลาขาวหลายมื้อนี้ปลาขาวหลายแต่ปลาใหญ่บ่ค่อยมี สุกแล้วสุกแล้วอันนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆปลาสะดุ้งปลาแหได้นี่
โอ้ยหอมหอม
โอ้ยหนาวหนาว
ใส่พ่อใหญ่จานเอาออกมาดูหมกแจ่วนั่น
<laughs> แจว
แจ่วไข่ครับแจ่วไข่
<laughs>
<laughs> ใส่แจ่วเฮา
แจวบองอันนี้
แจ่วบอง โอ้ยหอม ครับข้าวเหนียว
เอาแม่แป้ง
นี่
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวปลาแซ่บได้นี่
พุ่นน่ะ มาครับมาตั้งวงกินข้าวกันละเด้อนี่ แซ่บๆพุ่นน่ะ
โอ้มันแท้เด้อนี่ตีปลา
ปลาน้อยอยู่
กินข้าวทง
ก็ยังเขียนได้ปลาคอบะ
เอาเร็วเร็วเร็วใส่ของใส่ของ
ใช้ของอ่ะ
นั่นเด้พาแย่งนั่น
เอาเอาเอา โอ้จะเอาปลาไหลยังไงน่ะ
โอ้ย ตั้งลงซะก่อนสนะ
เอาเอา ไล่สดโตบางไงหนึ่งโอ้
ไล่สดไล่สดนี่เอาโซ่ดูพุ่นน่ะโอ้ถือสะดุ้งคักคัก
โอ้เอาเต้นบอกเรื่องมาเลยเนาะ
ปลาเหียเด้นี่ เบิ่งเพิ่นวานเพิ่นวานงุ่มพุ่นน่ะ
โอ้ยปลาคอ
เออ
ปลาขาว
มีแต่ปลาเหียเด้นี่
อืม ปลาขาวเยอะแยะเลยพุ่นน่ะ
คักแท้
คือร่ำอย่างเดียว
ปลาเหียปลาขาวตัวงามงามมื้อนี่
เอา
ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาสะดุ้งที่หนูตึกจ้ะได้ส่ำนี้ล่ะ ได้ปลาคอลอกตัวหนึ่ง พ่อใหญ่เขียนเพิ่นย่อสะดุ้งให้ได้ปลาคอลอกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขาวค่ะปลาขาวก็ตัวงามดีเด้มีแต่ตัวงามๆเด้พุ่นน่ะ คักอยู่ โอ้ยกระปูก็สิออก คักคักเดี๋ยวหนูไป เอาของแม่ให้เบิ่งค่ะแม่หนูก็ขึ้นแล้วคือกันมันหนาวหมดนี่อันนี้ของแม่หนูค่ะ ได้เกือบครึ่งถุงผ้าแยงโอ้แต่บางหลายหนึง พุ่นน่ะ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่ง พุ่นน่ะมีแต่ปลาขาวตัวงามๆเด้ค่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะจ้าโอ้แต่สิอ่อนคักมีแต่ปลาขาวตัวงามๆคักอยู่คักคัก ได้เกือบครึ่งถุงผ้าแยงพุ่นน่ะ ได้บักหลายหนึง เมื่อละจ้าหนาวมื้อนี้ ปกติหาโมงหกโมงพุ่นได้มื้อนี้สี่โมงแลงขึ้นแล้วหนูมีธุระพร้อม หนูสิไปรับทุเรียนมาขายแล้วค่ะ ตอนแรกหนูว่าสิถ่ายปลาแหให้เบิ่งอยู่ หนูเมื่อก่อนก็เลยบ่ได้ถ่ายค่ะเหลือสองสามคนนี่ล่ะ ตึกแหอยู่นี่ อันนี้ เอางูตาเตยออกอยู่นั่น <laughs> งูหลาย นี่จ้าอันนี้ก็เป็นปลาสะดุ้งซองด่างของหนูของเม คักคักเด็กเครื่องกะละมัง อันนี้ปลาคอเขาสะดุ้งหนู ปลาคอล็อก เบิ่งเอาปลาขาวให้เบิ่ง ปลาขาวก็มีแต่ตัวงามๆเด้คุณน่ะ อืม คักคักคักโอ้ยสิอ่อน มันแท้เด้ <laughs> ถ้าถือกะมันมัน พุ่นน่ะปลาขะแยงกับตัวบักใหญ่นึงเด้พุ่นน่ะ เบิ่งนะพุ่นน่ะ อืมนี่จ้าอันนี้ส่วนนี้เป็นปลาแหนี่ บ่หมาน ปลาคอลอกสามตัวกับปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาขาวอีกสามสี่ตัว บ่หมานปลาแหบ่สู่ปลาสะดุ้งซ้ำ อืมบ่ค่อยมีปลาใหญ่ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า